สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเนื้อหาน่าสนใจมากมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนอยากรู้ นั่นก็คือ หก ปีนักษัตรโดดเด่นเรื่องความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เกิดปีไหน ก็มีโอกาสค้นพบความรักที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้ และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปีนักษัตรที่มีโอกาสโดดเด่นที่สุดในเรื่องความรัก พร้อมเคล็ดลับและทิศทางที่จะพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุข และความเข้าใจ มาร่วมฟังและแชร์ประสบการณ์กันเถอะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเนื้อหาดีๆ จากช่องของเรากันนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ความรักจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของหลายๆคน โดยเฉพาะสำหรับบางคนที่มีพื้นฐานในนักษัตรที่โดดเด่นเรื่องความรัก ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่หลายๆคนได้พบการเปลี่ยนแปลงในด้านความสัมพันธ์ บางคนอาจได้เจอรักแท้ในที่สุด ขณะที่บางคนอาจจะได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา จนกลายเป็นคนที่พร้อมสำหรับความรักที่ยั่งยืนในอนาคต ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ หก ปีนักษัตรที่มีความโดดเด่นในเรื่องความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และความหมายที่ซ่อนอยู่ภายในแต่ละปีนักษัตร ปีนักษัตรแรกได้แก่ปีชวด ปีชวดในปีนี้จะมีความสุขในเรื่องของความรักอย่างเห็นได้ชัด รักใครที่ผ่านมาจะกลายเป็นความเข้าใจ และปีนี้จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ขั้นตอนที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในปีนี้จะมีโอกาสยาวนานและมั่นคง ปีนักษัตรที่สองได้แก่ปีมะเส็ง ปีมะเส็งมักมีความลึกลับและมีเสน่ห์ในตัวเอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนที่เกิดในปีมะเส็งจะมีเสน่ห์ในเรื่องของความรักมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในปีนี้ มักจะเต็มไปด้วยความหลงใหลและความตื่นเต้น พร้อมทั้งมีโอกาสเจอคู่ที่เข้าใจกันดีในระยะยาว ปีนักษัตรที่สามได้แก่ปีมะเมีย ปีมะเมียมักเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้นในทุกๆด้าน ปีนี้จะเป็นปีที่มีความรัก มีความสำคัญ และทำให้คนเกิดในปีนี้รู้สึกมีความหมายมากยิ่งขึ้น พวกเขาจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบได้ ปีที่สี่ได้แก่ปีเถาะ ปีเถาะเป็นปีที่มีความสงบและมีการเอาใจใส่ในความสัมพันธ์ในปีนี้ ความรักที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเชื่อมั่น ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในปีนี้จะมีเสถียรภาพและมีโอกาสที่จะเติบโตไปในทางที่ดี ปีนักษัตรที่ห้าได้แก่ปีจอ ปีจอเป็นปีที่มีความซื่อสัตย์และความรักที่มั่นคงในตัวเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนเกิดปีจอจะพบกับความรักที่จริงใจ และมีความมั่นคงในระยะยาว แม้บางครั้งจะเจออุปสรรค แต่ด้วยความซื่อสัตย์และการให้ความสำคัญกับความรัก ความสัมพันธ์จะยั่งยืนและแก้ไขปัญหาไปได้ นักษัตรที่หก นักษัตรสุดท้ายได้แก่ปีวอก ปีวอกมักจะมีความฉลาดและการเข้าใจในความต้องการของคนอื่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คนเกิดปีวอกจะพบกับความรักที่เต็มไปด้วยการเติบโตทางอารมณ์ และจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจและร่วมมือกันในทางที่ดี ทุกคนมีลักษณะนิสัยและเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนักษัตรไหน ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญคือการเปิดใจและเรียนรู้จากประสบการณ์ เพราะความรักไม่ได้มีแค่เรื่องของการเจอคนที่ใช่ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจตัวเองและคู่รักให้ดีขึ้นด้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีที่เหมาะสำหรับการเติบโตในด้านความรัก ไม่ว่าคุณจะเกิดในปีนักษัตรไหน ความรักในปีนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน โดยการเปิดใจและให้ความสำคัญกับคู่รักและความรู้สึกที่แท้จริง จะช่วยให้ทุกคนสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและสมบูรณ์แบบได้อย่างแท้จริง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และมีความสุขและสมหวังในความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีค่ะ